สวัสดีค่ะ ออกกำลังกายง่ายๆกันได้ที่บ้านค่ะ วันนี้เรามีสองท่าออกกำลังกายมาแนะนำให้เพื่อนๆได้ลองทำตามกันดูนะคะ เป็นสองท่าออกกำลังกายที่เราจะใช้บริหารกล้ามเนื้อบริเวณก้น ในคลิปนี้เราจะใช้อุปกรณ์หนึ่งอย่างค่ะ นั่นก็คือแท่นสเต็ป หรือเพื่อนๆอาจจะใช้เก้าอี้หรือพื้นต่างระดับยังไงก็ได้นะคะที่จะใช้มือของเราดันเอาไว้เพื่อทรงตัว
เพื่อ
และในจังหวะนี้ล่ะค่ะ
ตัว
เราจะเตะขาข้างใดข้างหนึ่งของเราขึ้นไปด้านบนเกร็งกล้ามเนื้อบริเวณก้นไว้ตลอดเวลา
โดยเจังหวะ
ที่เตะขึ้นพยายามดันขาขึ้นไปให้สูงที่สุดเลยนะคะ และจังหวะปล่อยลงก็แนะนำให้ปล่อยลงแบบช้าๆ เพื่อจะได้เพิ่มแรงต้านของเรา ในท่านี้จะเป็นการบริหารเน้นไปที่บริเวณก้นด้านล่าง และในท่าต่อไปนะคะ ก็จะทำท่าคล้ายๆกันเลยค่ะ เพียงแต่เราจะงอเข่าและดันขาขึ้นไปด้านบนแบบนี้เลยนะคะ การที่เรางอเข่าและดันขาขึ้นไปด้านบนแบบนี้ จะช่วยให้โดนกล้ามเนื้อบริเวณก้นด้านบนอย่างเต็มๆ
หรือ
เพื่อนๆอาจจะลองสังเกตดูก็ได้นะคะ จังหวะที่เราดันขาขึ้นไปด้านบน ลองใช้มือจับดูค่ะว่ากล้ามเนื้อบริเวณก้นส่วนใดของเราที่เกร็งอยู่ สองท่าออกกำลังกายเพื่อใช้ในการบริหารกล้ามเนื้อบริเวณก้นแบบนี้ แนะนำให้เพื่อนๆทำข้างละ ยี่สิบ ครั้งต่อหนึ่งเซต ทำไป ห้า เซตอย่างต่อเนื่องเป็นประจำทุกวันหากใครที่เพิ่งเริ่มฝึกก็สามารถทำจำนวนน้อยๆก่อนก็ได้ค่ะ
หรือหาก
แล้วค่อยๆเพิ่มจำนวนขึ้นเอาเท่าที่เราไหวนะคะ